ผมเคย ประกาศว่าผมจะแต่งงานนี่ผ่านมา5 ปีนะไม่เหงาเหรอ ก็ประเทศไทยเรามีเด็กเอ็นไง พี่ว่านมหนูใหญ่ไหม หนูว่าจะไปเติมเป็นครับอีซะหน่อยแต่ถ้าพี่ช่วยหนูนะ 40,000 อะ พี่ได้ดูคนแรก ที่ที่ผมอยู่เนี่ยมันเป็นที่ที่ไม่มีเพื่อนบ้านครับ ทางเข้าทางหนึ่งผ่านเมนผ่านศาลาพระผ่านอะไรก็ไม่รู้มา ช่วงที่หัวมันจะถึงหมอนนะเหมือนตามันแวบหนึ่ง อีเหี้ย ยายแก่ๆนั่งใส่ผ้าสิ้น หวีผมอยู่อย่างนี้ แล้วมึงมองทำเหี้ยอะไร เหมือนหมูถูกประตูหนีบ กรนไม่มีทางแก้ครับต้องใส่หน้ากากนอนตั้งแต่นี้จนชั่วชีวิตเพราะมันเป็นเหมือนเครื่องปล่อยออกซิเจนเข้าจมูกเรา มึงอย่าคิดว่ามึงจะมีอารมณ์แบบเซ็กซี่สกิดกันมากุ๊กกิ๊ก เหมือนนอนกับดาร์ธเวเดอร์ I am your father มึงแม่งไม่ซิ่งเลยกูนี่นะไม่ซิ่งกูเด็กซิ่งอิงธรรมะไว้ โต๊ะข้างๆยืนขึ้นเลยพอมึงยืนขึ้นหมดเลยเฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงยังไง แล้วตอนนั้นคิดอะไรก็ไม่รู้ หยิบ ขวดเบียร์ที่เพื่อนกินยังไม่หมดเนี่ย ตีกับโขดหินตีแป้งเพื่อให้เป็นปากฉลาม แล้วผมอยากจะบอกเลยสำหรับใครที่อยากเป็นจิ๊กโก๋นะคุณต้องฝึกตีขวด ไว้ก่อนตีเป้งออกมาไม่ฉลามเลยเหลือแต่คอขวด มีแง่งมานิดหน่อยปลาทูแม่กลองเลยมึง ผมเพิ่งไปทำสิ่งหนึ่งที่กระชุ่มกระชวยมาก เพิ่งไปดูอาโกโก้มา พี่โน้ตเฮ้ยมาได้ยังไงใครให้เข้ามาหนูเห็นนั่งตั้งนานไม่คิดว่าพี่นะนึกว่าเฉินหลงมาดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็บอกเด็กเสิร์ฟเอากระดาษกับปากกามานี่ พี่เซ็นให้หน่อยพี่เซ็นให้หน่อย มึงต้องเข้าใจว่า เขาไม่ได้ใส่อะไรเลย ตอนกูเซ็นเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ไม่ได้รู้สึกว่ากูเป็นดาราแบบอะไรกูรู้สึกตัวเองเป็นหมอสูมึงเข้าใจไหม